สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรายเดือน 1-15 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับชาวราศีมังกร เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ หรือท่านที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรนะคะ สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดูประกอบกันได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ก็จะมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัว ตอนนี้ก็โคจรเข้าสู่บ้านตัวเองนะคะ ก็จะมาปรับเปลี่ยนโครงสร้างชีวิตเราให้สร้างความสุขความมั่นคง ขึ้นในอนาคตแล้วเป็นความมั่นคงที่มั่นคงมากที่มั่นคงถาวรยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อย เหนื่อยมากสำหรับเราในช่วงเดือนนี้นะคะ มีดาวอาทิตย์ซึ่งมาจากภพมรณะ กุมลัคนาด้วยร่วมกับดาวเสาร์บางคนบางท่านแบกรับภาระมากเลยนะคะ หรือการงานเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยกับหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่เราต้องทำโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะ ทีนี้มีดาวพุธดาวอังคารนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์ อยู่ในภพวินาศเกี่ยวข้องกับเรื่องของพันธุปุตตะอริสุภะ ลาภะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินการดูแลคนในครอบครัวนะคะ ความเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นไปได้หมดนะ ปุตตะมีดาวเกตกับดาวราหูอยู่ร่วมกัน มันมี อาจจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากระทันหัน โครงการใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้เราจะต้องลุกขึ้นมาแก้ไข มีดาวรวมตัวอยู่ในเรือนวินาศเยอะก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของบางคนบางท่านเดินทางไกลโดยที่ไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งใจไว้มีเหตุเราก็ต้องทำ หรืออะไรแบบนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับการบุญการกุศลการช่วยเหลือผู้อื่น เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เราจะต้องลงมือทำและรับผิดชอบ น่าจะเป็น เรื่องของการแบกรับภาระต่างๆ ที่เรา จะต้องทำในช่วงเวลานี้นะคะเอาละค่ะ ทีนี้ไม่เป็นไร เราเป็นคนเก่งเราทำได้ดาวเสาร์เนี่ย หมายถึงคนที่มีความสามารถในการรับผิดชอบหน้าที่ได้ดีมาก เป็นคนมีระเบียบวินัย มีกฎมีเกณฑ์คือสามารถทำอะไรที่แบบ ซ้ำๆได้ อย่างมหัศจรรย์มากเลยนะคะ เห็นไหมคะเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเงี้ยเปิดได้ตลอด คนดาวเสาร์เหมือนกัน รับผิดชอบอะไรเนี่ยไม่เคยขาดตกบกพร่องนะคะ สามารถทำได้ดีด้วยอะไรแบบนี้หนักแค่ไหนก็เอาอยู่นะคะเอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่กันนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่2ดาบ ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องราวเป็นอะไรที่เราจะต้องแก้ไขมันมีเรื่องเกิดขึ้น ในชีวิตของเราอย่างน้อย2เรื่องที่จะทำให้เราจะต้องได้ รับการแก้ไขนะคะเราต้องมีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไร หรือมีปัญหาอะไรเข้ามานี่แหละให้เราต้องแก้ไขอย่างน้อยก็2ปัญหา2เรื่อง มาแบบ ด่วนๆมาแบบเหมือนกับว่าจำเป็นที่ต้องทำนะคะ Wheel of Fortune ด้วย อ่ะไพ่สนับสนุนนะคะมันเป็นไพ่ The Star Hangman อ่ะจำเป็นต้องทำจริงๆแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้2ดาบเข้ามาย้ำด้วยนะคะบอกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเป็นหน้าที่เราเป็นสิ่งที่ฟิกเราเป็นสิ่งที่เราทิ้งไม่ได้เป็นความฝันความปรารถนา เป็นสิ่งที่เราฝันหวังไว้เราต้องลงมือทำเท่านั้นถึงจะสำเร็จนะคะ คือความรับผิดชอบคือหน้าที่ของเราทีนี้ตำแหน่ง การเงินบ้างได้5ดาบนะคะ เป็นไพ่แห่งการแบกรับภาระ2ไม้เท้า การติดต่อสื่อสารการขยับขยายงาน ลงทุนอะไรไปก็เพื่อความสำเร็จของงานของผลงานในอนาคตนะคะ2ไม้เท้าการรอคอยการขยับขยาย8ดาบ5ดาบ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความ การเงินที่เราจะต้องจ่ายไป มันเป็นภาระหน้าที่ความผูกพันนะคะเป็นการ อดทนเห็นไหม5ดาบมาด้วยพร้อมกันการเสียสละการอดทนการมอบโอกาสที่ดีให้กับคนอื่น นะคะการขยับขยายการลงทุนเพิ่มการที่จะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนะคะ อ่ะต่อไปเป็นตำแหน่งสหัชชะนะคะได้ไพ่ The Lover Lover เป็นการมอบโอกาสที่ดีให้กับคนอื่นสังคมหรือเรามีโอกาสที่จะได้รับการ ต้อนรับการช่วยเหลือที่ดีจากสังคมญาติพี่น้องนะคะหรือว่า สิ่งที่เราไปติดต่อนั่นแหละ จะได้รับการต้อนรับ หรือเราเหมือนกันไพ่อ่านได้สองทางเหมือนตัวเราให้การต้อนรับคนอื่นเขาด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้มีไพ่ The Empress เข้ามานะคะ มีไพ่สี่ดาบ นะคะแล้วก็ไพ่ The Fool บางคนบางท่านอาจจะต้องได้แบบ เดินทางไกลหรือว่า เราจะต้องเหมือนกับ ชีวิตจะต้องได้มอบโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่น ได้เสียสละเพื่อคนอื่นเห็นไหมคะ มีไพ่ควีนถ้วยเข้ามาด้วยมีไพ่ The Lover เข้ามาด้วย มีน้ำใจต่อคนอื่นการช่วยเหลือคนอื่นหรือคนอื่นช่วยเหลือเราแบบนี้นะคะ ทีนี้ในตำแหน่งพันธุนะได้ไพ่10ดาบ อ้าวมาพร้อมกันเลยเหรอคะ7ไม้เท้า3ดาบ นะคะ7เหรียญ ตำแหน่งพันธุได้10ดาบ หมายถึงว่า ดูแล จิตใจดูแลคนในครอบครัวดูแล สุขภาพของตัวเองให้ดีในอันดับแรกนะคะ ไพ่10ดาบอาจจะเกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยของคนในครอบครัวเครือญาติเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด ซึ่งมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องดูแลแม้แต่ตัวเราเองนะคะหรือบางคนบางท่านต้องออกจากบ้านเดินทางไกล ไปทำหน้าที่ต่างๆนะคะหมายถึงการอพยพการจบจากตรงนี้แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ แล้วก็พลังงานโดยรวมใน ที่บ้านเรานะคะพันธุเนี่ยบ่งบอกว่า มันมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องจบลงในบ้านของเรา แต่สิ่งใดที่มันจบลงมันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเสมอ แสดงว่าถ้ามีปัญหาเราก็จะสามารถจบปัญหาได้ นะคะทีนี้ถ้าหากเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะเราก็จะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องของ การดูแลนะคะมีคนใส่ใจดูแลที่ดีอะไรแบบนี้ แล้วก็มัน10ดาบในตำแหน่งพันธุมันอาจจะเป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่ที่เราจะต้องรับอย่างหนักหน่วง เป็นการที่ทำให้ตัวเองเหนื่อยอะตัวเองต้องรับภาระตัวเองต้องทำหน้าที่อะไรประมาณนี้หมายถึงสภาวะแห่งความเหน็ดเหนื่อยนะคะในช่วงเวลานี้ที่เราจะต้องแบกรับมัน ทีนี้ตำแหน่งปุตตะเป็น Wheel of Fortune ไม่เป็นไรทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้นะคะ Wheel of Fortune โชคชะตากำหนดมาถึงเวลาที่เราจะต้องเสียสละก็ต้องเสียสละนะ มีไพ่10ถ้วยเข้ามา ไม่ใช่ใครอื่นคนในครอบครัวคนรักของเรา อะไรแบบนี้ ไพ่เด็กไม้เท้านะคะ แล้วก็ คิงถ้วย ในตำแหน่งปุตตะบ่งบอกว่าโชคชะตากำหนดให้เราจะต้อง มีบทบาทหน้าที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวเกี่ยวข้องกับหน้าที่ที่เรารับผิดชอบเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันจะ นำพาให้เราไปสู่ความสุขความสำเร็จสมหวังในอนาคตได้นะคะ เป็นการกระทำเป็นการเริ่มต้นเป็นการที่เหมือนกับค่อยทำทีละเล็กละน้อย เดี๋ยวก็จะสำเร็จเป็นงานใหญ่ได้นะคะคิงถ้วยก็หมายถึงการช่วยเหลือ นะการ ช่วยเหลือการแบ่งปันการ มีน้ำจิตน้ำใจการให้แก่คนในครอบครัวโชคชะตากำหนด หมายถึงการที่เราต้องเข้าไปเกี่ยวกับวงศาคณาญาติต่างๆหรือการกระทำการทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ Wheel of Fortune ก็เป็นโชคลาภเหมือนกันเกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัย นะคะ อาจจะนำโชคลาภมาให้กับเรา หรือว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาในอนาคต บ้านเราหรือสิ่งที่เราต้องการมันเป็นไพ่แห่งอนาคตตรงนี้มันจะนำความสุขความสำเร็จมาให้เรานะคะ ทีนี้ ตำแหน่งอริได้3ถ้วย 3ถ้วยก็เป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลอง แสดงว่าสิ่งที่เราต้องแก้ไขนั้นทำได้สำเร็จโดยง่ายนะคะ มี4ไม้เท้าเข้ามา เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านเรื่องของ5ถ้วย บางทีเราอาจจะต้องแบบ มีความวิตกกังวลห่วงใย ในบางสิ่งบางอย่าง ไปข้างหน้าก็ห่วงข้างหลัง ไปข้างหลังก็ห่วงข้างหน้าอะไรแบบนี้ หรือมีหน้าที่ที่ต้องทำมากกว่า2อย่าง มากกว่า1อย่างอะไรแบบนี้นะคะ มีไพ่6ถ้วยเข้ามา แต่เป็นการทำที่จะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จในชีวิตนั่นแหละ ยังไงก็เหน็ดเหนื่อยแต่ก็ได้เฉลิมฉลองนะคะสำหรับชาวราศีมังกร ทีนี้ตำแหน่งปัตตนินะคะ ได้ไพ่8ไม้เท้า อ่ะ ปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วน8ไม้เท้าของเราเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้าง King of Pentacles นะ การขยับขยาย ทำให้เรามีโอกาสที่จะมีเงินมากขึ้น 8ไม้เท้าในตำแหน่ง คู่ครองปัตตนิหมายถึง ว่า เรามีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือได้ดูแลเขา คิงเหรียญเข้ามา2ถ้วยเข้ามาแล้ว3ถ้วยเข้ามานะคะ ถ้าบอกว่าเป็นหน้าที่นะ ความรับผิดชอบถือว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้ว นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานก็เหมือนกันนะคะ มันเป็นการขยับขยาย แสดงว่าเราจะสามารถที่จะมี ลูกค้าเพิ่มขึ้น เราสามารถที่จะขยับขยายงานเราได้มากขึ้น นำมาซึ่ง โอกาสที่ดีในเรื่องของการเงิน ความสุขความสมหวังในอนาคตนะคะ ตามที่เราปรารถนา ทีนี้ในตำแหน่งมรณะนะคะ ได้ไพ่1เหรียญ มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภการเงินนะคะ ในตำแหน่งมรณะ The High Priestess High Priestess มาแล้วก็4ถ้วย Magician อะไรมรณะ มรดกที่ทาง บางคนก็อาจจะมีโชคเกี่ยวกับ เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่อาศัยบ้านช่องของเราอาจจะให้โชคนะคะ มีไพ่4ถ้วยมันเป็นโอกาสที่ดี The High Priestess Magician ลองติดต่อสื่อสารกับเขาดูขอโชคขอลาภ นะคะ4ถ้วยเป็นไพ่แห่งการให้โอกาสการแบบ ใครไม่เคยเลี้ยงเจ้าที่ก็ลองเลี้ยงเจ้าที่บ้านตัวเองดูนะคะ ใครไม่เคยไหว้ก็ลองไหว้ดู ขอพรดูแล้วเขาก็จะ เหมือนกับเปิดโอกาสเนาะสถานที่นั้นจะสว่างขึ้นมาทำให้เรามีโชคมีลาภมีอะไรแบบเนี้ย ไพ่เมจิเชียนหมายถึงการติดต่อสื่อสาร การเจรจาการแบบเหมือนกับเห็นไหมคะเขามีไพ่เหรียญคทาดาบมีอาวุธครบ แสดงว่าเราสามารถที่จะสื่อสารได้นำมาซึ่งผลประโยชน์และโชคลาภนะคะบางคนบางท่านน่ะ คือโชคมาง่ายๆก็ดีไปบางคนบางท่านก็ต้องทำพิธีถึงจะมีโชคแบบนี้นะ อ่ะแหละทีนี้ตำแหน่งสุภะนะคะสุภะเป็นไพ่ควีนถ้วย ความสุขความสำเร็จมาเต็มเลย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสความสุขความสำเร็จก็มาเต็มเลยนะคะ มีไพ่ The Emperor เกิดจากการกระทำของเราเรามอบความสุขให้กับคนอื่นคนอื่นเขาก็มอบความสุขใจให้กับเรา ถึงจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน The Emperor ไม่หวั่นนะทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะคะ1ไม้เท้า การเริ่มต้นการกระทำสิ่งที่ทำนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่จะหนักหนาสาหัสจนเราจะทำไม่ได้แต่มันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ต่อให้มันมีปัญหายังไงเราก็สามารถลุกขึ้นมาทำใหม่ได้แบบนี้นะคะ มีไพ่ The Tower มีการเปลี่ยนแปลง เนาะการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้เรามีบทบาทหน้าที่มีความเด่นชัดขึ้นในหน้าที่ ในบทบาทในสิ่งที่เราจะต้องได้ทำด้วยความสุขด้วยการที่มอบความสุขให้กับคนอื่นหรือมอบ มิตรภาพให้กับคนอื่นเป็นการเสียสละที่ออกมาจากจิตใจเราจริงๆถือว่าเป็นบุญใหญ่นะคะ ไม่แน่บุญนี้อาจจะทำให้เรามีโชคลาภก็ได้นะคะทีนี้ตำแหน่งกัมมะได้4ไม้เท้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัว คนในครอบครัว4ไม้เท้า10ดาบ ความเจ็บป่วยหรือความเหน็ดเหนื่อยที่เราต้องทำที่เราต้องแบกภาระในครอบครัวนะคะ มีไพ่7ถ้วยเข้ามาถ้าเป็นงานก็งานเยอะมาก ถ้าเป็นเรื่องราวคนในบ้านก็คนนั้นจะเอานี้คนนี้จะเอานั้นทำให้เราจะต้องบริหารอย่างดีนะคะ ทีนี้ มีไพ่ The World เข้ามาด้วยทำได้ไหมทำได้ทำได้สำเร็จด้วยนะคะ เด็กถ้วยอะแหละเมื่อฉันเป็น The Emperor ฉันก็ทำได้แก้ไขปัญหาได้นะ ใครต้องการอะไรเวลานี้ สามารถชาวราศีมังกรสามารถดูแลได้หมดนะคะ ตำแหน่งต่อไปนะคะเป็นลาภะได้ไพ่สี่เหรียญ เกี่ยวข้องกับการเงินบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะต้องได้ เอาเงินเก็บออกมาใช้ เนาะเห็นไหมคะผู้ชายคนนี้กอดไว้ยังไงก็ยังหล่นลงมาอีก อ้าว มีไพ่6ดาบการเดินทางไกลไหมบางคนมีต้องใช้เงินกับการเดินทางอัศวินดาบมีเรื่องด่วนๆที่เราต้องเดินทาง เดวิล บางคนก็อยากได้อะไรขึ้นมากระทันหันก็ต้องใช้เงินที่เราเก็บไว้นั่นแหละ คือเป็นการ เก็บเงินเสียเงินไปตามเหตุปัจจัยที่เราต้องการนั่นแหละ นะคะว่าเราต้องการอะไรเกี่ยวข้องกัน ทีนี้มีตำแหน่ง วินาศสุดท้ายนะคะ ได้ไพ่ สองเหรียญ ไพ่พระเข้ามา คิง เอ้ย คิงดาบ ควีนดาบ เป็นไพ่ที่บอกว่าหน้าที่ สิ่งที่เราต้องทำสองสิ่งสองอย่างอะไรก็ว่าไปนะคะ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเป็นโอกาสที่ดี ที่เราจะได้ทำมันบ่งบอกถึง การแสดงความรู้ความสามารถศักยภาพที่มีอยู่ในตัวเราที่สามารถที่จะ นำออกมาใช้กับคนอื่นนำออกมาใช้กับตัวเองนำออกมาใช้เพื่อสร้างความสุขความมั่นคง เพื่อสร้างรายได้เพื่อสร้างฐานะเพื่อสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความสำเร็จในตัวเองชาวราศีมังกรเป็นคนอดทนมากถ้าคิดจะทำอะไรแล้วเนี่ยหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ทำได้สำเร็จนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดียกย่องมากเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะก็ถือว่าบทบาทหน้าที่ที่เราจะได้ทำในตอนนี้เวลานี้เป็นต้นไปจะนำมาซึ่งความโชคดีให้กับเรานะคะนำมาซึ่ง ความมั่นคงให้กับเรานำมาซึ่งความสุขใจให้กับเราชีวิตเราจะหมุนเวียนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจและขออวยพรให้ชาวราศีมังกรนะคะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดที่หวังนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันในคลิปหน้าต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปนะคะแต่ถ้าท่านใดต้องการที่จะตรวจดวงชะตาเป็นการส่วนตัวเพื่ออยากจะรู้ว่า ชีวิตเรามีข้อดีข้อเสียข้อเด่นข้อด้อยอะไรที่จะต้องมองข้ามหรือที่จะต้องปรับปรุงเพื่อนำมาซึ่งความสำเร็จได้ง่ายขึ้น สามารถโทรปรึกษากันได้นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ